ก็ตอนนี้นะครับหลังจากมีการระบาดของโควิดในรอบที่2นะครับพวกผมก็เหมือนอย่างเคยนะครับ ตั้งแต่รอบแรกรอบ2โดนกระทบ ก่อนเพื่อนนะครับก่อนใครในประเทศนะครับ เพราะผมอยู่ในอาชีพนักร้องนักดนตรีอิสระนะครับก็ได้รับผลกระทบ ตั้งแต่ประกาศให้หยุดทำการแสดงนะครับ และตอนนี้ก็ไม่มีข่าวว่าจะมีมาตรการอะไรเข้ามาช่วยเหลือเยียวยา พวกเราเลยนะครับ เราอยากจะบอกว่าพวกเราในครั้งนี้เราไม่ต้องการเงินจากรัฐบาลนะครับแต่เราอยากจะ ขอความชัดเจนจากรัฐบาลว่าท่านจะช่วย อะไรเราได้บ้างในฐานะที่เราก็ยังมีหนี้มีสินอยู่เหมือนเดิมนะครับที่ผมมาเรียกร้องในครั้งนี้มันก็อาจจะคล้ายๆกับครั้งก่อนนะครับที่ได้มาออกสื่อครั้งก่อนว่า ช่วย มาขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องภาระหนี้สินของเราหน่อยว่าให้มาช่วยเหลือ กลุ่มอาชีพของพวกเราหน่อยนะครับ ก็ฝากไปถึง หลายๆท่านเลยกันนะครับ ให้มาดูแลนะครับ คนที่ถูกผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักดนตรีพ่อค้าแม่ค้าเวทีเครื่องเสียงแล้วก็ทีมงานออแกไนซ์จัดงาน ทุกทีมนะครับ ไม่ว่าเป็นงานวัดนะครับงานสินค้า งานโอท็อปต่างๆนะครับบุคคลเหล่านี้นะครับในปีนี้กระทบมากกว่าปีที่ผ่านมา เนื่องจากว่า โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้ามีความตั้งใจเอาไว้ว่าในช่วงปีใหม่เนี่ย ข้าวของจะขายดีก็เลยมีการสั่งซื้อสินค้าต่างๆมาสต็อกเอาไว้เพื่อจะขายในปี ใหม่นี้นะครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เทศกาลแต่ ต้องมาขาดทุนนะครับไม่มีเงินที่จะมาใช้จ่ายในครอบครัวเพราะว่าเราไป ทุ่มทุนกับการซื้อของสั่งของมาสต็อกไว้เพื่อจะขายนะครับ รวมไปถึงผู้ที่ประกอบการธุรกิจเจ้าของอะไรเขาเรียกว่าเจ้าของกิจการงานอีเวนต์ต่างๆผู้จัดงานต่างๆนะครับ ก็ได้มีการสั่ง โดมต่างๆมาลงในที่ การจัดงานต่างๆแล้วก็ไม่สามารถจัดได้ ค่าใช้จ่ายตรงนี้หลักแสนนะครับ ในการที่จัดงานแต่ละครั้งนะครับ ต้องขาดทุนต้องเสียหายตรงนี้ไปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับอยากให้รัฐบาลลงมาดูตรงนี้หน่อยนะครับเพราะกลุ่มคนที่ผมพูดอยู่ตรงนี้นะเป็นกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบ เริ่มแรกและครั้งแรกก่อนใครก่อนเพื่อนมาตลอดตั้งแต่โควิดระบาดทุกรอบนะครับจนถึงตอนนี้ก็ ยังไม่มีใครออกมา พูดคุยมากล่าวถึงกลุ่มคนเหล่านี้เลย มาพูดถึงแต่กลุ่ม กระทบ ย่อยๆนะครับแต่กลุ่มกระทบหลักๆนะเหมือนพวกผมนะครับยังไม่มีเลยฝากรัฐบาล ฝากพี่ๆสื่อมวลชน ช่วยสะท้อนปัญหาเหล่านี้ให้กับรัฐบาลได้ทราบหน่อยฝากไปถึงท่านสส เขต1นิพันธ์จังหวัดตรังด้วยนะครับช่วยผลักดันเรื่องนี้ด้วยฝากถึงท่านอาจารย์ไข่มาริวาน่าด้วยนะครับ นายกสมาคม นักดนตรีภาคใต้นะครับฝากถึงท่านให้ช่วยกันขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้พวกเราสักหน่อยนะครับขอบคุณครับ
ครับปัญหาที่เราประสบมีอะไรบ้างครับ
ปัญหาตอนนี้เป็นปัญหาหนี้สิน นะครับหนี้สินที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คือมันเยอะมากนะครับ ยกตัวอย่างของผมนะครับรถตู้ได้ผ่อนไปแค่2เดือนนะครับได้ผ่อนชำระไปแค่2เดือนตั้งแต่โควิดครั้งที่ผ่านมาก็ได้รับการ พักชำระหนี้มาแล้วก็ได้ผ่อนไปอีก2เดือนและตอนนี้ก็ต้อง มาติดปัญหาเรื่องเงินที่จะผ่อนอีกนะครับตอนนี้ไม่มีเงินที่จะผ่อนรถเลยครับในเดือนต่อไปครับ
อยากให้รัฐบาลเขาช่วยในเรื่องอะไรบ้าง
อยากให้รัฐบาลมาช่วย เกี่ยวกับเรื่อง พักชำระหนี้มากกว่าครับไม่ต้องจ่ายเงินให้กับพวกเราหรอกครับแค่ขอให้มาพักชำระหนี้กับพวกเราคนที่เป็นหนี้สินอยู่ตรงนี้ครับที่เกิดขึ้นจากโควิด -19 ตอนนี้ครับ
เรื่องอื่นนะครับมี
เรื่องอื่นๆตอนนี้ไม่มีนะครับผมว่าผลกระทบจริงๆหลักๆก็คือเรื่องหนี้สินทั้งนั้นนะครับหลายๆคนที่มาคุยกับผมเพื่อนๆอาชีพเดียวกันก็มาคุยกันว่า เมื่อเราไม่มีงานทำนะครับเราไม่มีเงินที่จะไปชำระหนี้สินตรงนั้นนะครับ ก็อยากให้รัฐบาลเข้าไปคุยกับบริษัทไฟแนนซ์ห้างร้านธนาคาร ให้ช่วยพักหนี้ให้เราอีกสักครั้งหนึ่งนะครับหรือผ่อนผันอะไรให้เราอีกสักครั้งหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องให้เงินครับ